สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงห่วยหุ้นนิเคอิอวันนี้กับห่วยหุ้นยี่สิบีคำเตือนไม่แนะนำให้เล่นการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ